เรื่อง ธรรมิกถาหน้าเชิงตะกอน ตอนที่หนึ่ง โดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังการกล่าวธรรมิกถาปาฐกถาธรรม อันเป็นคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ตั้งอกตั้งใจฟังกันด้วยดีเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการฟัง จะได้นำไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติกิจชีวิตประจำวัน ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่พระศาสนาเสืบต่อไปตามสมควรแก่เวลาอันจะพึงมีในวันนี้ การกล่าวธรรมิกถาอันจะพึงมีขึ้นในวันนี้นั้น ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้มารวมกันที่นี่จงถือว่าเป็นกรณีพิเศษ ปรารภเหตุที่เราท่านทั้งหลายได้ มากันในงานศพ อาตมาเองก็ได้มากับท่านทั้งหลายด้วย ขอให้ท่านทั้งหลายจงคิดว่าวันนี้เรามาเข้าโรงเรียน ไม่ใช่โรงเรียนเด็กน้อยแต่เป็นโรงเรียนชีวิต ที่ทุกๆคนจะต้องมาเรียนรู้มารับรู้ จะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามจะรับรู้ก็ตามหรือไม่รับรู้ก็ตามแต่สิ่งนี้จะเป็นอย่างนี้ ท่านคงจะมองเห็นโลงศพที่ตั้งอยู่ตรงนี้จุดไฟไว้ทั้งวัน ให้เราเห็นนี่ นี่คืออะไรนี่คือเครื่องมือของการศึกษาชีวิตเป็นการเรียนรู้ชีวิตฉากสุดท้ายของชีวิต ชีวิตนั้น เริ่มต้นโดยการเกิดแล้วก็เดินทางจากเกิดมาสู่ความเจ็บไข้ความแก่และความตาย เมื่อนานจะได้มีโอกาส มาในงานอย่างนี้ คนทั้งหลายมักจะพูดว่างานศพเป็นงานอัปมงคลงานอวมงคล แต่พระอริยเจ้าผู้มีสติผู้มีปัญญาท่านถือว่างานศพงานมาพบคนตายมาเห็นคนตายนี่ ถือว่าเป็นสิริมงคลเงินความงามมีอยู่ตามหมู่ซากผี ได้มาพบสิ่งที่งามชีวิตที่จะงดงามนั้นจะต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มาทำให้มันงาม ต้นไม้จะงามมีน้ำมีปุ๋ยชีวิตจะงามก็มีประสบการณ์ทางสติปัญญา ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ตั้งอกตั้งใจศึกษาในเรื่องนี้อยู่ในอาการสงบ น่าเสียดายที่มีเสียงสนุกสนานตีฆ้องตีกลองร้องเพลงกันทั้งเต้นทั้งรำกันอยู่ทางโน้น เชื่อว่าลูกหลานถ้าหากผู้หลักผู้ใหญ่ไปขอร้องให้เขาหยุด เขาก็คงจะเชื่อ เราอยู่กันทั้งบ้านทั้งเมืองบ้านมีคือมีแปรลูกมีพ่อมีแม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายคณะพระเจ้าพระสงฆ์ ก็มีพระเจ้าคณะสังฆาธิการผู้หลักผู้ใหญ่ สูงสุดจนถึงท่านเจ้าคณะจังหวัด ฝ่ายบ้านเมืองมีกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดทั้งนักการเมืองผู้แทนราษฎร ในธรรมาคิดว่าคงจะพูดกันรู้เรื่อง ว่าให้ลูกหลานเขาหยุดซะก่อนการตีกลองตีกลองสนุกสนานร้องรำทำเพลง แต่นี่เราก็เฉยนี้คืออะไรไม่เคารพกันทั้งในแง่ ส่วนบุคคลผู้ตายแล้วก็ไม่ให้เกียรติสถานที่อันเป็นวัดวาอารามก็ไม่ให้ความเคารพรู้สึกจะไปกันใหญ่หมดแล้ว งานนี้ก็เป็นงานที่จะมาเผาศพของท่านผู้ที่ล้มหายตายไปซึ่งเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเสียด้วย ถ้าพระพุทธเจ้าท่านมีพระชนมายุอยู่มาพบอย่างนี้ท่านก็คงสั่นหู เทศท่านเทศคงไม่เทศดอกเสียงคลองเสียงกองเสียงดิสโกเทคอยู่ตรงนี้ แล้วผู้ฟังก็จ้องจะฟังอยู่ตรงนี้อาตมาเอง ก็รู้สึกอาภัพคับแค้นในใจพอสมควร ตื้นตันใจถึงพระพุทธคุณพระศาสดาพระองค์ได้ทรงประทาน คำสอนอันประเสริฐเลือกทั้งบุคคลผู้ฟังเลือกทั้งสถานที่และกิจกรรม แต่เรานั้น น่าจะได้เข้าใจ ในเรื่องอย่างนี้ วันนี้ เรามาในงานศพ โดยเฉพาะงานศพนี้ ในทางภาคอีสานของเราถือกันนักกันหนาว่าตรงไหน มีคนตายบ้านหลังนั้นจะต้องเป็นเฮือนดี ไปงานเฮือนดีกันเถอะไปเพาะไปโมเฮือนดีเพาะบุญเฮือนดีโมบุญเฮือนดี ทำไมจึงเรียกบ้านคนตายว่าเป็นเฮือนดี เพราะในบ้านหลังนี้มีอะไรดีๆแต่ก่อนมันไม่มีวันนี้มันมีขึ้นมาก่อนที่เราจะเห็นของดีตาเราจะต้องดีหูเราจะต้องดีได้ฟังสิ่งที่ดีจึงเห็นของที่ดีในนี้จึงจะเรียกว่ามี มาเฮือนดี วันนี้เรามางานมาเฮือนดีกัน ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ของดีจากบ้านหลังนี้สมกับที่เรียกว่าเฮือนดี อย่ามัวประมาทอย่ามัวสนุกสนานกลั่นอยู่มาศึกษาสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิต งานศพนี้ไม่ใช่งานที่เราจะต้องมามัวประมาท กินเหล้าเมายาสนุกสนานกันเหมือนกับงานอื่นๆถึงกับขนาดที่คนโบราณเรียกว่าเฮือนดี พระพุทธเจ้าของเราท่านมักจะสอนพระสงฆ์องค์เจ้า ให้ไปสู่ป่าช้าว่าป่าช้านั้นเป็นดอกไม้เป็นสวนดอกไม้แห่งพระอริยเจ้าสวนดอกไม้แห่งพระอรหันต์ ทำไมจึงเรียกอย่างนั้น เพราะว่าที่ป่าช้านั้นมีของดีเราจะได้หลายสิ่งหลายอย่างที่ป่าช้าในสมัยพุทธกาล อย่างน้อยพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้ผ้าห่อศพพันศพเอาไปทิ้ง แล้วพระสมัยโบราณนั้นไม่มีโรงงานทอผ้าไม่มีใครถวายเป็นผืนๆ ท่านก็ไปอาศัยผ้าที่ห่อศพคนตายไปทิ้ง เอามาต้ม เอามาตัดเอามาย้อมเอามาเย็บ เพื่อทำเป็นสบงจีวรในขณะเดียวกัน ท่านก็ได้ปลงอนิจจังสังเวชอสุภกรรมฐานมรณานุสติถึงความไม่สวยไม่งามของร่างกายที่เราหลงไหลใฝ่ฝันกันนี้ และที่เราหลงไหลใฝ่ฝันกับชีวิตที่ยังเป็นๆนี้ว่ามันจะต้องตายอย่างนี้จะได้เกิดสังเวชขึ้นมา ได้ทั้งส่วนที่เป็นวัตถุได้ทั้งส่วนที่เป็นธรรมะ เพราะเหตุนั้นในป่าช้าจึงเรียกว่าเป็นสวนดอกไม้แห่งพระอริยเจ้า คนโบราณอีสานบ้านเราก็คงจะถือคตินี้จนถึงขนาดเรียก บ้านคนตายว่าเฮือนดี ถ้ามีคนตายทีก็เตรียมข้าวสาร ไปเพาะไปโมเตรียมเงินเตรียมทองไปช่วยเฮาเป็นพี่น้องบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันย่ามขาดเคินเจ็บเป็นกะเพิงผ้ากันได้ ย่ามเมื่อมอและนั่งมวยห้อมกันเมียนขาบทรงสวยซุ้มจูดพร้อมสการให้ทรงถึง ที่ใครที่มันที่เขาที่เรา ก็ถือโอกาสไม่ใช่ว่าตายทีก็ดีใจจะได้เล่นไฮโลกัน โดยตำรวจไม่จับ ถ้าอย่างนี้ก็เหมือนกับจะเยาะเย้ยเหมือนกับจะ อยากจะให้ตาย วันตายพุ่งจะได้เล่นไฮโลกันฟรีๆ ซึ่งไม่ใช่วิสัยของชาวพุทธเลยแต่มันก็เข้ามามีในสังคมของชาวพุทธอย่างนี้ ตายทีก็เก็บศพกันไว้นานๆถ้าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าสามปี หมดเงินหมดทองหมดอะไรไปมากมายก่ายกอห้องแล้วก็ได้กินเหล้ากินยากันมากๆอบายมุขมากๆน่าเสียดายชาวพุทธเราจัดงานศพงานบุญงานกุศลกันนั้น ไม่เข้าใจงานศพถือว่าเป็นงานกุศล งานกุศลชาปนกิจไม่ได้ใช้กับว่างานบุญอย่างเดียวทำไมจึงเรียกว่ากุศลคืองานที่จะทำให้คนฉลาด กุศโลภาวะภาวะที่จะทำให้ฉลาดนั่นเอง ตามปกติแล้วคนเรา มักจะมี ความมัวเมาลุ่มหลงเมาตัวลืมตาย เมากายลืมแก่เมาผัวเมาเมียจนลืมพ่อลืมแม่เมาอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ จนไม่เห็นแก่หน้าอินหน้าพรหมหน้าใครทั้งนั้นก็ให้เราได้ใหญ่ได้โต เข็นฆ่ากันเพราะการเมาชีวิตจึงต้องมาแย่งกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่เป็นโตเพราะความเมา ถ้าหากจะหยุดคิดให้มันส่างเมาซะบ้าง วันละนิดวันละน้อยก็จะกลายเป็นนักปฏิบัติธรรมนักวิปัสสนาผู้เห็นแจ้งขึ้นมา แต่ทีนี้เมื่อยังคิดวันธรรมดาคิดไม่ได้วันที่มีสิ่งหนึ่งมาเตือนจิตสะกิดใจก็ควรจะได้ฉวยโอกาสเอาสิ่งนั้น อย่างเรื่องชีวิตที่แท้จริงมันจะต้องตายนั่นเป็นจุดหมายปลายทางของชีวิตสเพสตามริสันติมรณันตังหิชีวิตัง สัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นจักต้องตายเพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุดรอบชลังปิปตวามรณังเอวังธัมมาหิปานิโนแม้จะมีชีวิตอยู่จนถึงชราก็ต้องตาย เพราะชีวิตของสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้ตามธรรมดา แต่ความเป็นธรรมดานี่มองไม่เห็นก็เลยมามัวประมาทมัวเมา แสวงหากอบโกยเก็บกรรมเหมือนกับจะกินทีละกระสอบเหมือนจะมีอายุอยู่ในโลกนี้เป็นพันปีแต่เสร็จแล้วเราไม่เกินร้อยปีก็จะต้องตาย เราไม่รู้จักเงื่อนไขอันนี้เราก็เลยเมาในชีวิตพอมาเห็นของจริงเอาคนอื่นเขาตายให้ดูอยู่เหมือนงานศพนี่ เราก็ควรจะได้ปลงอนิจจังสังเวชสะท้อนเข้ามาสู่ตัวเราว่าคนนี้เมื่อก่อนก็เหมือนกับเรา เราต่อไปก็จะเหมือนกับคนนี้ในขณะนี้ เพราะเหตุนั้นคนโบราณจึงเรียก บ้านที่มีคนตายนี่ ว่าเฮือนดีไปงานศพที่จะเผาศพเรียกว่าไปเฮือนดี ไปส่งสการสังสการะสังสการะ ไปส่งสการ หมายถึงว่าสังสการะสังแปลว่าพร้อมสะและการะ ไปพร้อมกับการกระทำการะคือ การหยุด การหมุนเวียนของชีวิตนอนแล้วไม่ลุกขึ้นมาอีก เราก็เลยไปพร้อมกับสิ่งนี้ไปดูสิ่งนี้ คนโบราณอีสานนั้นเรียกตรงนี้บ้านนี้ว่าเฮือนดีศพตรงนี้เรียกว่า มีบ้านดีเฮือนดี ถึงกับขนาดตั้งปริศนาเอาไว้ว่าตรงไหนมีคนตายมีมีศพอยู่โลงศพอยู่ในบ้าน คนโบราณอีสานบ้านเราจะจุดเทียนไว้ตลอดไม่ให้มันมอดมันดับตัวนี้หม้อเอาตัวใหม่จุดต่อ จุดไว้เพื่ออะไรถ้าหากเราจะมาถามดูว่าจุดไว้ทำไม ทำไมจึงต้องมาจุดธูปจุดเทียน ไว้ตลอดทั้งกลางวันกลางคืนอย่างนี้ไฟฟ้าก็มีอยู่ ถ้าหากเรามองผิวเผินก็จะไม่รู้จักอะไร แต่ในสมัยโบราณนั้นมีความหมายลึกซึ้ง จุดเทียนไว้จุดใต้ไว้ไม่ให้ขาดในขณะที่ศพยังอยู่ในเรือนนั้น เป็นการจุดไว้เพื่อบอกกล่าวผู้ที่ยังเป็นเป็นอยู่เบื้องหลังที่มาแล้ว ให้อย่าให้ตนเองมืด คล้ายๆกับจะจุดไว้เตือนไว้ว่าอย่ามืดเด้ออย่ามืดเด้อมีตาก็ดูเอาน้อยสิ่งที่นอนอยู่นี่ศพที่นอนอยู่ในโลงนี่นอนให้เห็น ดูเอาบ้างสิดูบ้าง ขอให้พิจารณาดู อย่ามืดเด้ออย่ามืดเด้อจุดไฟไว้ให้ดูว่าเราจะเป็นเช่นนี้เราก็จะหนีสภาพเช่นนี้ไปไม่ได้เราจะตายเหมือนกันอย่ามืดนะ ทำนองเนี้ยใครจะพูดงี้เป็นปริศนาสอนจิตสอนใจผู้ที่อยู่เบื้องหลังให้ได้คิด เพราะเหตุนั้นเฮือนนี้จึงเรียกว่าเฮือนดีเฮือนดี มีของดีให้เห็นแต่จะเห็นของดีต้องตาดีๆมองลึกๆหูดีๆจะได้ฟังเสียงแห่งศีลแห่งธรรมพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ท่านพูดให้ฟังก็ดี หรือผู้ที่นอนอยู่ในโลงศพนี่กำลังตะโกนกึกก้องอยู่ว่า อย่างนี้เองอย่างนี้เองอย่างนี้เอง ตะโกนกำลังเทศให้ฟังอยู่แต่เรามีหูที่จะฟังหรือไม่ฟังถูกหรือไม่เสียงตะโกนจากโลงศพออกมาเสียงแห่งธรรมชาติ พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าเทวทูตเทวทูต ทูตแปลว่าผู้บอกข่าวเทวะมาจากคำว่าโวระแปลว่าประเสริฐ ผู้บอกข่าวอันประเสริฐให้แก่เรา สิ่งที่ประเสริฐก็ที่สูงสุดที่ดีที่สุดไม่มีอะไรจะมารบล้างได้ เราไม่รู้จักชีวิตที่แท้จริงว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ แล้วในขณะที่เราลืมอยู่นั่นนะเหวติทังนาสีนังนัสยานังนปัตตะคุง ไม่ว่าสัตว์ทั้งหลายจะยืนเดินจะนั่งจะนอนอยู่ก็ตาม ชีวิตสังขารความตายหาลืมหาประมาทไปกับมนุษย์ผู้ยืนเดินนั่งนอนอยู่ก็หาไม่ ยืนอยู่เราอาจจะลืมว่าจะตายนั่งอยู่นอนอยู่เราอาจจะลืม แต่ความตายอันเป็นความความจริงอันเป็นสัจจะที่ประเสริฐนั้นไม่ลืมเรา ไม่ลืมเรา ตามเราอยู่ทุกขณะเลย เพราะเหตุนั้นเมื่อตัวจริงเรื่องจริงบุคคลผู้ตายจริงๆนอนอยู่ให้เราเห็นตายให้เราเห็นแล้วก็คล้ายๆกับผู้นี้ เป็นผู้บอกข่าวอันประเสริฐความจริงนี้ให้แก่เราเรียกว่าเทวทูต เพราะเหตุนั้นในโลงนั้นนะกำลัง บอกข่าวกำลังตะโกนโวกโวกอยู่ว่านี่ดูเอาดูเอาเราเป็นอย่างนี้ นี้สภาพเช่นนี้ไปไม่ได้ทุกคน อย่างนี้เราก็จะเห็นเทวทูตเพราะเหตุนั้นเฮือนนี้เป็นเฮือนดีจริงๆมีสิ่งที่ดีแห่งสัจธรรมให้เราเห็น คนโบราณจึงมากราบศพลงมาแล้วก็พูดคาถาไหว้เทวทูต ว่าหัมปิโคมหิมรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เอวังภาวีเอวังอนัตติโตหันทาหังกัลยาณังกโรมิกาเยนวาจามนะสา นี่เป็นคำไหว้ศพของคนโบราณแต่คำนี้จะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาก็ต่อเมื่อมีความเข้าใจศักดิ์แปลว่าอำนาจสิทธิความสำเร็จ ศักดิ์สิทธิ์ก็แปลว่าอำนาจอันนำไปสู่ความสำเร็จสำเร็จกิจนั่น ถ้าเราพูดภาษาบาลีอยู่เราก็ยังไม่เข้าใจความหมายยังไม่นำไปสู่ความสำเร็จความเข้าใจเป้าหมายนั้น เพราะเหตุนั้น เราจะมาไหว้ศพการบ่อยๆก็ยังไม่ได้รับประโยชน์ถ้าหากเราไม่เข้าใจคำนี้